อ้าวขยับมาดูใกล้ๆได้เลยนะขยับมาดูใกล้ๆได้นะใครไม่เห็นอ่ะ อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยให้กำลังใจน้องต่ายเนาะยัง <laughs> อ้าวสาธุหน่อยมีรางวัลด้วยนะ อ่ามีรางวัลด้วยอ้าวโยมนะใครที่ยังไม่ลุกมาเนี่ยโยมดูไว้นะเนี่ยเห็นไหมเด็กน้อยเป็นตัวอย่าง <laughs> มีไหม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง กันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอย
ตามจิตศรัทธานะโยมนะ เดี๋ยวขอเชิญคุณโยมดรแมวนะคุณสิรินทา โอ้นี่ เยอะเลยนะนี่ไม่ธรรมดาอย่าเพิ่งนะลูกอย่าเพิ่งกลับนะลูกเดี๋ยวรอถ่ายรูป นะตอนนี้ ตอนนี้
ก้มให้น้องหน่อยโอเค
อะไรล่ะบริษัทแกรมมี่บริษัททั้งหลายกำลังจ้องมองอยู่นะ เออ ต่อ เอาน้องไปลำเลยโยมเป็นการสนับสนุนลูกหลานเรา ให้มีหน้าสนับสนุน เนี่ยไหมอันนี้สอนนะ เสียสละเวลามาสอน